สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเสน่ห์ของคุณที่ทำให้คนหลงรัก โอเค วันนี้ก็ จะเป็น 2 วันสุดท้ายนะคะ ที่รับดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะดูดวงก็รีบทักเข้ามานะ จองคิวกันได้เลยนะคะ ตอนนี้คิวเหลือน้อยแล้วนะ ก็ ถ้าหมดวันที่ 31 แล้วคือไม่รับทุกกรณีนะคะ อาจจะไปเปิดรับอีกทีก็คือต้นปีหน้าเลยนะ โอเค มาเข้าเรื่องนะคะ เสน่ห์ของคุณที่ทำให้คนหลงรักคือ Capacity to love openness fulfillment healing protection childlike expression โอเค เสน่ห์ของคุณที่ทำให้คนหลงรักนะคะ คุณเนี่ย เป็นคนที่ มีความเข้าอกเข้าใจ มีความกล้าที่จะรัก เวลาที่คุณรักใคร คุณกล้าที่จะเปิดใจ กล้าที่จะ เรียนรู้ กล้าที่จะยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียของเขา คือ อย่างเช่นบางคนเนี่ย คุณรู้สึกว่าเขากับคุณเนี่ยแตกต่างกันมากๆ แล้วมันอาจจะเป็นปัญหาก็ได้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า คุณก็กล้าที่จะเปิดใจอะค่ะ กล้าที่จะยอมรับในความเป็นตัวตนของเขา ในเมื่อฉันรักคนคนนี้ ฉันไม่สนหรอกว่าวันข้างหน้ามันจะไปกันรอดหรือไม่รอด ฉันรู้แค่ว่าฉันจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด ฉันจะรักคนคนนี้ให้ดีที่สุด แล้วค่อยไปดูกันในอนาคตแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง อะไรแบบเนี้ย คือเป็นคนที่เหมือนแบบ จริงใจกับความรู้สึกของตัวเองอะ แล้วก็เข้าอกเข้าใจความรัก เข้าใจคนอื่น เข้าใจความรู้สึกความคิดของคนอื่น เหมือนไม่ได้เอาใจของตัวเองมาตัดสินคนอื่น ไม่ได้เอาความคิดของตัวเองมาตัดสินคนอื่นอย่างเดียวอะประมาณว่า สมมุติว่ามีคนคิดต่างกับคุณ หรือมีมุมมองหรือทัศนคติที่แตกต่างกับคุณเนี่ย คุณจะทำความเข้าใจได้ ว่า โอเค คุณคิดอย่างนี้ คุณสามารถคิดอย่างนี้ คนอื่นก็สามารถคิดในแบบของเขาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันอาจจะเกิดความขัดแย้งกัน อาจจะคิดเห็นไม่ตรงกัน มันก็เกิดขึ้นได้ มันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องปกติอะไรแบบนี้ค่ะ คุณจะไม่พยายามที่จะแบบ มองแค่ในมุมของตัวเองแล้วไปตัดสินคนอื่นอะ ว่า เอ้ยทำไมไม่คิดแบบนี้ล่ะทำไมไม่คิดเหมือนฉันอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่จะไม่เป็นแบบนั้น แล้วคุณเนี่ยก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างใจกว้าง เปิดกว้าง ยอมรับคำแนะนำยอมรับข้อตำหนิติเตียนหรือความเห็นต่างอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ค่อนข้างเป็นคนเปิดกว้างอยู่แล้ว แล้วก็ เปิดใจ ไม่ค่อย judge คนอื่นอะไม่ใช่ว่าแบบเห็นหน้ากันปุ๊บฉันไม่ชอบคนนี้ ทั้งที่ยังไม่รู้จักกันเลย ยังไม่ได้พูดคุยยังไม่อะไรเลย คือคุณจะไม่ judge คนอื่น จากที่เห็นแค่แวบแรกอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณจะเปิดใจก่อน เปิดใจพูดคุยทำความรู้จักก่อน ถ้าไม่โอเคไม่ดีจริงๆอะไรเงี้ยค่อยว่ากัน แต่ถ้าแบบอ่ะพอรับได้เขาก็ไม่ได้แย่มาก ไม่ได้มีข้อเสียอะไรมาก หรือว่าไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับคุณ ก็อาจจะจัดให้อยู่ในเพื่อนกลุ่มนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่อาจจะไม่ถึงขั้นกับเป็นเพื่อนสนิท แต่ก็ไม่ถึงขั้นกับ เกลียดกันหรือไม่มองหน้ากันหรือตัดออกจากชีวิตอะไรแบบนั้นแต่ถ้าใครที่แบบ ลองคบดูแล้วคุยดูแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ดีอ่ะมันไม่โอเคเขา ไม่ดีกับเราเลย หรือว่าเขาแทงข้างหลังเราเขานินทาลับหลังเราเอาเราไปพูดเสียหายหายหรือทำความเดือดร้อนให้กับเรา อันนั้นคุณก็อาจจะมีการ ตัดเขาออกจากชีวิตได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าคุณก็เป็นคนที่เรียกว่ารักตัวเองเป็น แล้วก็รู้จักปกป้องตัวเอง กล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าไม่โอเค แล้วก็ จะเก็บอะไรที่คุณรู้สึกว่าดีหรือเป็นประโยชน์หรือมีประโยชน์ เป็นสิ่งที่ดีกับชีวิต เป็นสิ่งที่ดีต่อความรู้สึกของคุณ อย่างเงี้ยคุณจะปกป้องรักษาเอาไว้ รู้จักเรียกว่า มีการดูแลปกป้องตัวเองเป็นนะคะอ่ะแล้วคุณเนี่ย เสน่ห์ของคุณอีกอย่างหนึ่งนะก็คือ คุณเป็นคนที่เวลาที่สนใจอะไร คุณจะเต็มที่กับสิ่งสิ่งนั้น คุณจะให้ความสนใจจะโฟกัสกับสิ่งนั้น แล้วก็ ตั้งอกตั้งใจที่จะเรียนรู้ แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติม ไม่ใช่คนที่ เรียนอะไรแค่ผิวเผินอะถ้าคุณชอบอะไร คุณสนใจอะไรจริงๆอะคุณจะเรียนแบบลึกซึ้ง แล้วก็จะจริงจังกับเรื่องนั้นๆมากๆ สมมุตินะ ถ้าคุณสนใจในเรื่องของ เนี่ย อย่างเรื่องของการอ่านไพ่ยิปซีอย่างเงี้ย ถ้าคุณสนใจ คุณจะไม่ใช่แค่มาดูคลิปแค่เนี้ย คุณจะไม่ใช่แค่ มา ดูไพ่ เปิดไพ่หรือว่า แค่พอรู้ความหมายของไพ่แค่คร่าวๆ แต่คุณจะ ไปโรงเรียนคอร์ส แบบ ที่สอนดูไพ่อะค่ะ ที่แบบเจาะลึกว่า เอ้ย ไพ่ใบนี้มันมีความหมายยังไง สัญลักษณ์ในไพ่บ่งบอกถึงอะไร คือคุณจะเรียนลึกไปเลยอะ ถ้าคุณชอบอะนะ มันจะเป็นแนวนี้เลย หรือเรื่องอื่นก็ตามนะคะ เรื่องอื่น เรื่องอะไรที่คุณสนใจ คุณจะเต็มที่กับสิ่งสิ่งนั้นมากๆ แล้วมันก็เลยแบบดูมีเสน่ห์เวลาที่คุณตั้งใจทำอะไรสักอย่างแล้ว มันดูเซ็กซี่ มันดูมีเสน่ห์ <laughs> ไปอีกแบบนะคะ แล้วคุณก็ยังเป็นคนที่ มีพลังงานที่ดีในตัว สามารถที่จะ ดูแลคนที่อยู่ใกล้อ่ะ ให้ทำให้คนที่อยู่ใกล้รู้สึกสบายใจ รู้สึกผ่อนคลาย มีพลังในการ healing จิตใจ healing ความรู้สึกอะไรแบบเนี้ย คือคุณไม่ใช่แค่ healing ให้คนอื่นได้เท่านั้น แต่คุณ healing ให้ตัวเองได้ด้วย เวลาที่คุณเจ็บปวด เวลาที่คุณเสียใจหรือผิดหวังอะไรมา คุณมีวิธีคิด วิธี จัดการกับความรู้สึกของตัวเอง มันอาจจะใช้เวลาหน่อย บางเรื่องมันหนัก ก็ใช้เวลานาน บางเรื่องมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย คุณก็มีวิธีปลดปล่อย มีวิธีปล่อยวางในแบบของคุณ คือไม่ใช่คนที่จมปลักอยู่กับความทุกข์ ไม่ได้เป็นคนที่เก็บสะสมความทุกข์เอาไว้ แล้วก็ทับถมมาเรื่อยๆ ให้อยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือโลกของคุณนะมันไม่ได้แบบหมุนหมองขนาดนั้น เพราะคุณค่อนข้างที่จะมีพลังงานที่ดี แล้วพยายามที่จะ มองในแง่บวก พยายามที่จะหาความสุขให้กับตัวเอง ไม่รักความทุกข์มากจนเกินไป คำว่ารักความทุกข์เนี่ย คือหมายความว่าบางคนน่ะ เข้าใจแหละไม่มีใครรักความทุกข์หรอก แต่พฤติกรรมบางอย่างมันเหมือนการรักความทุกข์ก็คือไม่ยอมปล่อยความทุกข์อะทั้งที่รู้ว่ามันทุกข์แต่ไม่ยอมปล่อยมัน จะอยู่กับมันให้ได้อย่างนั้นอะ เอาแต่บ่นว่าฉันไม่อยากเป็นทุกข์ฉันอยากหลุดพ้น แต่ว่าตัวเองนั่นแหละที่ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมปล่อยตัวเองไป ไม่ยอม move on ไม่ยอมพยายามเข้มแข็ง ไม่พยายามเดินหน้าต่อไป ก็จะอยู่กับความทุกข์อย่างเงี้ย นั่นแหละผู้อ่านเรียกว่าเป็นคนรักความทุกข์นะคะ แต่คุณอะไม่ใช่แบบนั้น คุณต้องการความสุข คุณไม่ค่อยอยากอยู่ในพลังงานที่มันเป็นลบ หรือ ความรู้สึกที่มันหดหู่ ความรู้สึกที่มันแย่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะมีวิธีที่จัดการกับความรู้สึกแย่ๆของคุณได้ดี รวมไปถึงให้คำแนะนำให้คำปรึกษา ให้กำลังใจกับผู้อื่น และทำให้คนอื่นๆเนี่ยรู้สึกดีไปด้วยเวลาที่อยู่ใกล้คุณ และความน่ารักอีกอย่างหนึ่งของคุณก็คือบางครั้งคุณก็ชอบทำตัวเหมือนเด็กๆ หรือมีนิสัยบางอย่างที่เหมือนเด็ก อาจจะมีความขี้เล่น หรือมีความแบบสดใสร่าเริง มีความ innocent ในบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่ว่าบางเรื่องคุณก็จะเหมือนแบบ innocent อะคือ ใสๆซื่อๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นความน่ารัก มันเป็นความน่ารักแบบธรรมชาติ <laughs> แบบไม่ต้องปรุงแต่ง เรื่องอะไรที่ไม่รู้ เรื่องอะไรที่พลาดไปบ้าง หรือ มีอะไรที่แบบอาจจะเป็นแบบเรื่องทั่วๆไปที่คนอื่นเขารู้ แต่คุณไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็แบบเด๋อเด๋อดาดาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่น่ารักไปอีกแบบหนึ่งที่คนอื่นเขามองมานะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยความสดใสของคุณ อย่างที่บอกอะคุณมีพลังงานที่ดี คุณชอบที่จะอยู่กับอะไรที่มันมีความสุข อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณก็จะทำตัวร่าเริงสดใสสนุกสนาน เนี่ย พอใครได้มาอยู่ใกล้คุณอะก็จะได้รับพลังงานดีๆตรงนี้ไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละนะคะ ก็คือเสน่ห์ของคุณที่ทำให้คนอื่นๆเนี่ยหลงรักคุณ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ